สวัสดีครับพบกับวิศวะนักเดินทางอีกครั้งครับ วันนี้แอดมินวิศวะครับจะพาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อ 11 ปีที่แล้วที่สนามมวยลุมพินีครับ 4 มกราคม 2556 ครับ เป็นการเจอกันระหว่าง นักมวยดาวรุ่งครับ ช่วงนั้นกำลังฮอตกำลังแรงมากๆครับ มุมแดงครับซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยครับหรือปัจจุบันก็คือซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ครับเจ้าของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ONE ในรุ่นฟลายเวทครับณตอนนั้นครับอายุ 18 ปีครับเรียกได้ว่ากำลังห้าวเป้งเลยครับสดเหลือหลายเลยครับช่วงนั้น ส่วนคู่ชกของเขาครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ซอยจุครับโอ้โหเจ้าซ้ายอันธพาลครับวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับณตอนนั้นก็เข้าสู่ช่วงวัยเบญจเพสพอดีแหละครับ25 ปีครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยครับวันฉลองณตอนนั้นนี่เป็นตัวสกัดดาวรุ่งรุ่นน้องที่กำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับเรียกว่าเป็นด่านสกัดรุ่นน้องได้ดีอีกคนหนึ่งเลยครับและเป็นนักชกล่าเดิมพันอีกคนหนึ่งครับสำหรับวันฉลองครับ ไฟไหนที่มีเดิมพันหนักๆไฟไหนที่มีเดิมพันเงินเดิมพันเยอะๆนี่เรียกได้ว่าถูกโฉลกเหลือเกินครับสำหรับซ้ายอันธพาลครับอ่ะ เจอจังหวะครึ่งแข้งครึ่งเข่าของซุปเปอร์เล็กครับ เกมการชกในช่วงยกที่2ครับ วงในครับตีได้ไม่ได้ พยายามจะเด้งตีครับซุปเปอร์เล็กแต่แขนของทั้งคู่นั้นหลุดออกไปอยู่นอกเชือกกรรมการแกะแยกออกมาครับ วันฉลองจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างส่วนสูงนะครับ แต่ดูในส่วนหนาครับจะได้เปรียบ นี่ครับจังหวะต่อยหมัดกันมาเป็นชุดครับแล้วก็เตะซ้ายครับ ยุคนั้นนี่ต้องบอกเลยครับว่าแข้งซ้ายของวันฉลองนี่โอ้โหเตะได้ฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินครับ เจอแข้งซ้ายวันฉลองแบบไม่บังนี่ 2-3 แข้งบอกได้เลยครับถึงยุบเลยครับ แฟนมวยรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ครับว่าในอดีตวันฉลองนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่ ถือว่าเป็นนักชกเก่งอีกคนหนึ่งเลยแหละครับ ปะทะมาหมดครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฉายเป็นชุดครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับก่อนที่ช่วงหลังจะย้ายมาอยู่ค่ายเดียวกันโอ้โหจังหวะดักเข่าขวาของซุปเปอร์เล็กครับ ยอดมวย3 พ.ศ.ครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นี่ก็ปะทะมาแล้วครับสำหรับวันฉลองแล้วหมดยกที่2ก่อนครับ มาตามต่อในยกที่3ครับ ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับสำหรับซ้ายอันธพาลครับวันฉลองศิษย์ซ้อน้องหรือวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยฮะ จังหวะเสียบเข่าขวาวันฉลองพยายามจะเด้งเข่าซ้ายครับ ก็วงในนี่คู่นี้ดูไม่ค่อยจะ มากเท่าไหร่ครับไม่ค่อยได้มีจังหวะครับเนี่ยครับจังหวะดักเข่า เสียบเข่าข้างนอกเนี่ยแล้วก็วางแข้งซ้ายครับคืนไปจากวันฉลอง ดักเข่าขวาแล้วก็ถีบครับซุปเปอร์เล็ก วันฉลอง พยายามจะเดินติดตัวครับแล้วก็เนี่ยครับจังหวะวงในดู ไม่ค่อยจะ มีจังหวะตีกันสักเท่าไหร่แล้วครับกรรมการแกะแยกออกมา เดินเข้าไปครับวันฉลอง พอจับวงในก็นี่แหละครับหรือพัวนัวพัวพันครับ พยายามจะเด้งตีเข่าขวาครับพยายามจะบิดเหลี่ยมครับจังหวะนี้ครับโอ้โหทำได้ดีเลยครับสำหรับรุ่นพี่อย่างวันฉลอง ปัจจุบันนี้วันฉลองอายุ36นะครับส่วนซุปเปอร์เล็กนี่ก็เข้าสู่29ครับปีนี้ ซึ่งเส้นทางของซุปเปอร์เล็กนะตอนนี้นี่ถือว่าสดใสเหลือเกินเลยครับ เป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทอยู่ครับและมีแนวโน้มว่าจะขยับรุ่นขึ้นไปครับหรืออาจจะ เพิ่มเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งให้กับตัวเองนะครับและนี่ครับเจอแข้งซ้ายของวันฉลอง ประสานแข้งกันครับ พยายามจะต่อยหมัดเจอแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กแข้งซ้ายขึ้นไปจากวันฉลองพยายามจะขวางครับเนี่ยฮะขวางเอาไว้ครับ แต่ซุปเปอร์เล็กก็พยายามจะยัดเข่าซ้ายครับ แต่แขนของทั้งคู่ครับเนี่ยฮะออกไปอยู่นอกเชือกครับกรรมการต้องแยก แข้งซ้ายของวันฉลองครับเจอแข้งขวาคืนมาจากซุปเปอร์เล็กพยายามจะดักเข่าซ้ายครับซุปเปอร์เล็กแล้วก็ผลักออกวางแข้งขวามาติดบังครับวันฉลองพยายามจะต่อยท้องครับ วางแข้งขวามายกบังได้ครับวันฉลอง เนี่ยจังหวะนี้ครับวงในครับ ก็นะครับยังไม่ค่อยถนัดครับ กรรมการก็ดูครับตีกันไม่ได้ก็แยกนะครับ หมดยก3ก่อนครับ มาตามต่อยกที่4ครับวันฉลองก็ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมครับนี่นะครับแข้งขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายอีกดอกครับวันฉลองซุปเปอร์เล็กอย่าทำเป็นเล่นครับเจอแข้งซ้ายไม่บังของวันฉลองนี่โอ้โห 3-4 แข้งแค่นั้นแหละครับบอกได้เลยว่าถึงยุบเลยครับ วางแข้งซ้ายไปทีครับวันฉลองแข้งขวาขึ้นมาซุปเปอร์เล็กครับวันฉลองพยายามจะยกบังครับ จังหวะนี้พยายามจะต่อยหมัดเสียบเข่าซ้ายมาครับวันฉลองรวบล่างรัดใต้ปีกเอาไว้ครับไม่ให้ทางด้านของซุปเปอร์เล็กได้ตีเข่าถนัดเลยครับเนี่ย มวยในยุคนั้นครับบอกได้เลยครับ ลงเอวรัดล่างนี้ไม่มีผลเลยครับโหถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> ลงเอวแบบนี้ครับเซียนกดจมดินเลยครับบอกได้เลยครับราคานี่เซียนไม่เอาครับยุคนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับ เดี๋ยวนี้ก็คนที่ทำได้ก็น่าจะเป็นทางด้านของบังสันเสกสรรคนเดียวแหละครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยครับรัดล่างลงเอวมันเป็นเรื่องปกติครับเป็นการป้องกันตัวของนักมวยครับ สมัยนี้นี่เซียนมวยจะบอกว่าเริ่มถอดหัวเริ่มหมดแรงเริ่ม ต่างๆนานาครับ แต่ดูครับเกมการชกในยุคนั้น วางแข้งขวามาเจอแข้งขวาขึ้นไปจากวันฉลอง ต่อยหมัดตัดลำตัวครับวันฉลองตีเข่าซ้ายแล้วกันนะครับรวบรัดล่างเอาไว้ครับ ไม่ถือว่ามันการลงเอวหรอกครับสมัยก่อน ถีบครับถีบอีกทีครับวันฉลองโอ้โหชุดนี้ยังไงครับ พยายามจะตีเข่าเลยครับแต่วงในไม่ค่อยถนัดครับกรรมการแยกออกมา เดินต่อครับโอ้โหแกเดินไม่มีหยุดเลยครับ วันฉลองนี่ไม่ได้ยินเสียงระฆังนี่แกเดินครับอ่ะเป็นทางด้านของซุปเปอร์เล็กพยายามจะรัดล่างบ้างแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ครับวันฉลองได้เปรียบครับ ดูครับถีบครับ เดินเข้าไปครับวางแข้งขวาครับ ต่อยขวาตัดลำตัวครับ ดูเหมือนจะแผ่วแผ่วช้าลงไปครับทางด้านของรุ่นน้องอย่างซุปเปอร์เล็กครับแล้วก็ถีบครับวันฉลองบุกหนักเหลือเกินครับตอนนี้ แล้วก็ยังไงครับ ถีบครับ โอ้โหซุปเปอร์เล็กเริ่มช้าลงไปครับไม่ค่อยโต้เลยครับจังหวะนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับไปเหยียบสายไฟหรือเปล่าครับเหมือนจะช็อตไปดื้อๆเลยครับ สำหรับซุปเปอร์เล็กเจอแข้งซ้ายของวันฉลองโอ้โหแข้งนี้ครับดูสีหน้าสีตาหยีเกเลยครับซุปเปอร์เล็กครับออกอาการยอมเลยครับ โอ้ นี่แหละครับถึงบอกครับแล้วก็หมดยก4ครับแล้วนี่ครับดูครับภาพความดีใจของวันฉลองครับ แล้วก็เกมการชกในยกที่5ครับ โอ้โหนี่แหละครับรับแข้งซ้ายของวันฉลองเข้าไปครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับ ออกอาการให้เห็นนะครับ ยกนี้มาดูครับว่าจะแก้อย่างไรครับสำหรับซุปเปอร์เล็กโอ้โหเจอแข้งซ้ายอีกแล้วพยายามจะเตะขวามาแต่วันฉลองนี้เริ่มจะมองเห็นอาวุธครับเก็บอาวุธได้แล้ว แล้วก็วงในก็รวบเอาไว้แบบนี้แหละครับไม่ให้ซุปเปอร์เล็กได้ออกอาวุธถนัด แตะนวมครับส่งสัญญาณสงบศึกเลยครับ คือก็เดินมา3ยกกว่าแล้วครับทางด้านของวันฉลองครับ โอ้โหซุปเปอร์เล็กดูเปรี้ยๆลงไปครับยุบครับชัดเจนครับ ตอนนี้สถานการณ์ครับก็เป็นทางด้านของวันฉลองครับ เรียกว่าไร้ราคาไปแล้วครับ คุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้ว นี่แหละครับสำหรับแฟนมวยยุคหลังครับที่ยังไม่รู้ครับสรรพคุณของวันฉลองครับก็ลองย้อนหาคลิปเก่าๆครับหรืออยากเห็นวันฉลอง ปะทะกับใครอีกครับก็เดี๋ยวแอดมินวิทย์ว่าจะนำมาให้ชมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอกับทางด้านของพระจันทร์ฉายเจอกับพันพยัคฆ์หรือว่าจอมโหดหรือกับใครอีกหลายๆคนครับ ก็นักมวยชั้นแนวหน้านี่เรียกได้ว่าวันฉลองนี่ก็ปราบมาเคยปะทะมาหมดแล้วล่ะครับ ยุคนั้น ฉายาซ้ายอันธพาลนี่ไม่ได้เอาไก่หรือว่าเอาซอยจุเนื้อ5 กิโลไปแลกมาแหละครับ ก็ฝีมือล้วนๆครับแข้งซ้ายหนักโดยธรรมชาติครับสำหรับวันฉลองครับ ซุปเปอร์เล็กช่วงนั้นนี่ก็สดห้าวครับถือว่าเป็นนักชกเก่งเลยครับและนี่แหละครับสุดท้ายแล้วครับหมดยกที่5ครับ ก็เป็นทางด้านของวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน